อ้าว เลี้ยงงัวเลี้ยงควายตัว ให้มาเลี้ยง คือเป็นนางเฝ้ามันคักแท้
บ่ปล่อยเวลา
<laughs> แน่แน่นะโรเบิร์ต
เดี๋ยวงวดเทมึงเดี๋ยวฮะ
ตัวมันมีลูกบ่แม่
สู้
มีลูกแล้ว
โอ้
ใกล้สิออกแล้ว
<coughs> นี่มีอีกตัวทั้งหมด
สี่ตัว
สี่ตัว
ห้าห้าท้อง
ใส่ที่ว่าแต่ก่อนว่าขายได้ขายไป
ขายแล้ว
อืม ตัวอันตัวที่อันเท่าๆกันบ่แต่ก่อนน่ะ
จ้ะสีขาวๆมุนๆ
ที่มันมุน เอามันอันมันราคาแพงกว่างัว
บ่
ช่วงนี้
งัวถูกปีนี้
เอา นึกว่ามันสิขึ้นแล้วบ่ทันขึ้นเนาะ
บ่
เท่าใดซ้ำนี่คุณแม่ งัวซ้ำนี่
ว่าสิขายหกหมื่นกว่า
ตัวเนี่ย
ซุมซุมเบิด
โอ้เบิดซุ่มนี่ติ
เบิดโต
โอ้หกหมื่นกว่า ตัวนี้แม่ลูก กับอีกปุ่น แม่ลูกคือกันบ่น
อันนี้ก็ลูกมันลูกอี
โอ้ลูกตัวนี้ตัวพุ่นเด้บ่นี่
ตัวนั้นลูกอีขาวๆ
ตัวขายไปแล้ว
จ้ะ
อืม หกหมื่น หกหมื่นก็จีตัวนี้ตัวนี้ก็ตีไปเท่าไหร่ตัวนี้
บ่รู้
สองหมื่นห้าได้บ่
อืม
ได้บ่
บ่ได้
สองหมื่นห้าตัวนั้นก็ประมาณสองหมื่นห้าคือกัน เป็นห้าหมื่น สองตัวนะห้าหมื่นกับตัวนี้อีก เป็นหกหมื่นตี
ตัวนี้เขาก็ให้หมื่น
อืม ตัวผู้ เอาตัวผู้เขามันก็มันก็มีราคาตัวเนาะ
มันมีราคามันนั่นถูกมันอันนั้นเนี่ยมันหลาย
อืม ว่าถ้ามีราคาหมื่นแล้วเนาะ คันตัวแม่เนี่ยแม่คันซ้ำนี่
ตัวแม่เขาบ่ให้ว่ะ บ่คือตัวผู้เดะ
บ่ให้ราคา
บ่
อืม
ตัวแม่ตัวนั้นก็สิได้ห้าหกพันนั่นตั่ว
พุ่นอ่ะตัวพุ่นอ่ะ เอา
ตัวผู้มันเขาแพง
อืม บักโรเบิร์ตมานี่ เป็นไงกันว่าแล้วเนี่ยฮะ
ซื้อไว้แต่จกสลากไง <laughs> เอาเบิดซุตัวนี่
เบอร์ตัวนี่วะดิ
ค่ะ
เขาเกิดเลี้ยงไว้พร้อมแล้ว
เลี้ยงให้อยู่ ฮอดมื้อพู้นแหล้ว เลี้ยงจนฮอดมื้อพู้น
แต่ว่าอยากเฮ็ดรางวัลนี่ไงไหมคุณแม่
หือ
ว่าสิเอารางวัล เอารถฟอร์จูเนอร์พุ่นนะมันจังคัก
อือ <laughs>
<laughs>
เอานี่ก็ดีแล้วนี่ ตกเป็นเงินหลายบาทอยู่
หลายอยู่แค่มันงวด เอาเงิน
อืม
ธรรมดาเด้
คันงัวเป็นราคาก็โอ๊ยหลายกว่านี้อีก
อืม
แต่ว่าเนื้องัวแม่นบ่ลงจักเที่ย
แต่ว่าตัวงัวบัดถูก
อืม
เออมันบ่คือบ่ balance กันวะ
แม่น
คนเฮานี่เนาะ
แทนที่งัวมันสิอั่น
อืม
อันเนื้องัวมันสิลงแม่นบ่
เออ
โลละสองร้อยกว่าบาทอันนี้สามร้อยกว่า
อืม
แต่ว่าเนื้องัวบ่ลงแต่ว่าโตงัวลง
เนื้องัวเท่าใดบัดนี้เดี๋ยวนี้
สามร้อยห้าสิบ
โอ้
เดี๋ยวนี้
ว่ามัน ยี่สิบสามสิบอยู่แม่นสามร้อยห้าสิบติ
โอ้ย จานหนึ่งเขาขายเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทแล้ว
อืม
แต่ต้มมันซื้อก็ได้ เจ็ดสิบบาทแล้ว
อืม
แต่ว่างัวถูก
แต่ว่างัวบัดถูกลงบัดนี้โตงัว เนื้องัวบัดแพงอยู่ส่ำเก่า เนี่ย
ขึ้นเด้แต่กี้
ชาวเกษตรกรนี่ก็
แต่กี้มันหกสิบบาท
<coughs> ไปหาเกี่ยวหญ้าก็ยากเนาะเนาะแม่เนาะ
เกี่ยวหญ้าก็ไกล
ซั่วสิเกี่ยวหญ้าได้มา
พุ่นไปฟังทางพุ่น
เออ
ขี่เรือไป
บ่เฮามองเบิ่งภาพรวมนะคนทั้งหลายทั้งปวงนะซั่วสิได้หญ้าซึ่งหยังต้องใช้
แม่น
น้ำมูกน้ำมันไปแต่ละมื้อ ไปหาหญ้ามา ต้องครบปีครบหยังมันต้องฉีดยาอีกเด้บัดนี้
ฉีดยา
ต้องมาบำรุงมันอีก
แต่บ่ทันได้ฉีดจักเที่ยดอกว่าซุม
อืม ยาฆ่าพยาธิหายานั่นยานี่
ขาพยาธิขา
ซั่วสิได้ขายอีก
ขาพยาธิแล้วเดะนี่
อืม
คนละ
เลี้ยงมาจักปีแล้วบัดนี้ตัวนี้
คนละเข็มอันนี้บ่ทันได้พอปีอยู่นี่
ใส่ตะโปมันตึกที่แรกตัวนี้บ่ข้างหลังนี่บ่โอ้
อืม แม่มัน
ตั้งแต่ที่แรกเลยบ่ขายอีกเที่ยตัวนี้
หกเจ็ดปีแล้วนี่
อืม <coughs> ออกแม่ให้ลูกหลายปานใดวะนี่อยู่นำเฮาตัวนี้
แม่เอาแม่อีนี่มันออกได้ลูกห้าตัวตัวที่หก
มาอยู่นำ เฮาอ่ะ
จ้ะตัวที่หกคาท้อง
อืมอ๋อมันมันหลายปีปานนั้นติ
จ้ะ มันปีละลูกเด้
อืม
แต่อีบักอันนั้นบ่ทันได้ฮอดขวบฮอดขวบแล้วมันก็สิออกพอดี
อ่า บาดนี้การเลี้ยงมานี่ ที่แรกเอามาจากตัวเลี้ยงตัวเดียวบ่ที่แรก
เลี้ยงเลี้ยงสามตัวอยู่
โอ้ บาดนี้สรุปการเลี้ยงแล้วจากหันมานี่จักปีแล้ว
หกปีเจ็ดปีเลย
หกปีมันในสรุปถ้าเป็นโตเงินเด้บัดนี้
ได้ขายปีละตัวเนาะหก
สรุปถ้าว่าลูก
หกตัว
อีหยังทั้งหลายทั้งปวงมันสามตัวนั้นแพร่ขยายออกมา มันได้เงินจักแสน
โอ้ยบ่ได้หลายอยู่
ฮะ
แต่ว่าเงินมันก็เป็นราคาเนาะ
คำนวณให้เบิ่งดู เออ
มันเป็นราคามันสิบ่ได้แสนหรอกบ่ขายซุมื้อ
ถ้าขายมานี่หกปีนี่ไหม
จ้ะ
ทั้งหมดได้แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
มันก็สิได้น้อยสิ
มันเกินนั้นก็บ่รู้ <laughs>
<laughs>
ขายเทื่อละตัวสองตัวเนาะ
มันต้องได้หลายกว่าแสนไหมมันจังสิ จังกี่ไรให้มันได้ปีละแสนไหม
มันบ่ได้ขายหลายนี่แหละ
การเกษตรมันอย่างกี่ไรมันได้เดือนละหมื่นสินะ
ขายตัวละอั่น เทื่อละตัว
อืม
สองตัวหนึ่งเนาะ มันบ่มีหลายแม่
แต่ว่านี่กันเว้าไปซื่อหรือว่า
อือฮึ มีอันตัวแม่หลายตัวมันก็ได้ขายสองสามตัวก็ได้
อืมเป็นมีตัวแม่ว่าติ
หลายอยู่ ตัวเดียว ที่นี่ออกมันก็มีแต่ตัวผู้ก็ได้ขายจั่งซี้
กันกัน <coughs> กันที่แรกซื้อตัวแม่มาสามตัวเลยนี่ใครอยู่เนาะ วันนี้ตัวแม่สามตัวเลี้ยงตลอดเลยนะ
อืม
จากหันมานี่นะ
ก็ได้ ได้ปีละสามตัวเนาะ
ปีละสามตัว ปีละสามตัวครบปีปุ๊บขาย จ้างกี่ไร่ตัวละสามหมื่นสินะ
จ้ะ
มันได้บ่
ได้บาง
ลูกมันปีครบปีไหม
บางอันมันแหมบางอันมันเป็นราคามันได้อยู่
อืมแต่ตอนนี้ได้บ่แม่
บ่บ่ได้
ตัวอันอยู่หลังบักโรเบิร์ตนี่เท่าไหร่นี่
นี่ตัวนี้
ตัวพุ่นไหม
ตัวพุ่น
แม่น
สิบ่สองหมื่นกว่าหนึ่งบ่
สองหมื่นกว่าเนี่ยตัวนั้นได้จักปีน่ะ
ได้สองปีแล้วเดะ
อืม
ปีหน้านี่ปีเดือนห้านี่มันใช่
สองปีบัดนี้
ฮอดขวบ
<coughs> โอ้แสดงว่าคันเฮาไปตีตัวละ สามหมื่นบ่ได้เนาะ
บ่
ตัวละแสนบ่ได้ปีละแสนบ่ได้เลี้ยงสามตัว
อืมบ่ได้ ต้องเลี้ยงหลายก่อน
แต่ว่าถ้าเลี้ยงให้เป็นให้มีความสุขได้อยู่คันว่าซั่น
จ้ะ
เลี้ยงพอได้
อันนี้อันนี้มันเป็นเงินเก็บเราซื่อ
เป็นเงินเก็บหรือว่าเฮ็ดให้มันเป็นนั่น เฮ็ดให้มันเป็นเอาขี้มันไปใส่ผักใส่หญ้าให้มันเป็นระบบนิเวศของ การหมุนเวียนของครอบครัวเราแหม
ปลูกผักปลูกหญ้ากินซื่อ
ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกนั่นปลูกนี่แล้วก็ปลูกผักก็ไปขายนำ ผสมปนเปกันไปไหม แล้วก็ขายขี้ขายหยังมัน ให้มันหลายๆอย่างปนกันไป มันยังสิเป็นโตเงินมาอีกนะ คันสิเลี้ยงแต่ขายมันโดนๆก็ บ่ได้นะบ่ได้ตาม ปีละแสน
บ่บ่ได้
<coughs> เลี้ยงเอาความสุขได้
ความสุขเลี้ยงมันงามซื่อ
เลี้ยงความงามเลี้ยงเบิ่งพัฒนามัน มีความสุขบ่บัดนี้เลี้ยงงัว
มีความสุข <laughs>
<laughs>
เราบ่ได้คิดอิหยัง
มีความสุขแต่แห่งแห่งบ่มีความสุขหลายมันบ่รวยแม่นบ่
จ้ะ มันก็อั่น บ่คิดหลายจั่งซี้นะ
อืม
คันบ่มีงัวมันก็สิคิดหลาย
คันบ่มีงัวว่าติ
จ้ะมันบ่มีอันนั้นบ่มีอันนี้ก็คิดไป <laughs>
โอ้คันเราอยู่ซื่อว่าติ
จ้ะ
คันมีงัวมันก็ได้เลี้ยงงัวมันก็เอาไปชิดแต่นำงัวนำหยังแหน่เนาะ
คิดนำงัว คันบ่มีงัวโอ้ยคิดไปทั่วทีป
เออ มันก็ คันแม่นเดือนห้ามาคือสิคักอยู่เนาะคุณแม่
อืม
มันสิร้อนตื่มกันมันสิเบิดหญ้าแหม
อืมมันร้อน คักอยู่
มันร้อนพร้อมมันเบิดหญ้านำแหม
ส่ำเดือนห้าเนาะ ร้อน
มันสิเฮ็ดจั่งใดหญ้า งัวควาย มันสิมีให้มันกินบ่ฮอดเดือนสี่เดือนห้า เอาเฟียงไว้
แต่อั่นทางนั้นก็บ่โป่งแหมทางเลาะท่าน้ำบก
อืม กินพอบ่ตายได้มึงเด้อ มันชื่อว่าอิหยังนี่
<chuckles> กินหยังท้องพู้นแหล้วเขา
เหลืองทองเลยมึงกินพอบ่ตายก็พอ <coughs>
แหนไปแหนมาก็สิอิ่ม
อืม
เอาเฟียงห้าสิบก้อนก็สิเบิดแล้วแหม
มันกินยามคืนเบิดมื้อจักก้อน
กินมื้อละก้อน ให้กินมื้อละก้อน
โอ้กันกินหลายกันให้หลายก็นั่นก็เบิด
บ่ บ่เบิด
อื
กินมื้อละก้อน
ม ทายพยาธิมานำ ยาฆ่า
รอบปีพู้นแหล้วเขาได้ถ่าย
ทายพยาธิมัน ฉีดยา
แม่ฉีดยาบำรุงบ่อ้วนมันกินถุงยาง
ฉีดยาบำรุงฉีดยา พยาธิ
มันกินถุงยาง
ฆ่าพยาธิ เส้นเลือดพยาธิ ตัวตืด พยาธิผิวหนัง พยาธิลำไส้ <coughs> มันก็ เอาเกียร์มันกินบัดนี้
เกียก็บ่ได้ให้กิน
เอาเกียร์ให้กินมันก็เจริญเติบโตกินอาหารได้กินหญ้าได้มันก็อ้วนใช่ไหม
ย้านมันหยาม
แม่นบ่
มันหยาม คันบ่ได้กินจั่งซี้มันก็สิบ่กินหญ้า
มัน อืม
หัวอาหารมัน
งัวควายนี่เขาจะเอาน้ำปลากรอกเป็นขวดพุ่นเด้บ่ตายเด้
อืม
อยากให้มันอ้วนนี่ เฮาสิอ้วนขุนภายในเดือนสองเดือนนี่ เอาน้ำปลากรอก
เอาเงี่ยวเรานั่นแหล้วกรอก
ติ
จ้ะ เอา คันบ่คร้านเอาเงี่ยวกรอก เงี่ยวใส่บั้งไว้
เออ
คือมาลางพ่อพาเฮ็ดเนาะ
ติ
เงี่ยวใส่บั้งไว้แช่ดองไว้
อ้าว
ยามนั้นก็เอา
ดองดองพร้อมบ่
ดองพร้อม เพิ่นมีกะบังแหม
บ่แม่นบ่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 แม่นว่าเหี่ยวมื้อนึงให้มันให้กอกมันกินแบบว่าหลายๆมื้อซะก่อนมันเถาะ
จ้ะ
อืม
นั่นดองไว้
บัดนี้ มันกินหญ้าดีติแม่
กินหญ้าดี
เออสร้างว่าจ้ะ
เพิ่นสิเหี่ยวใส่บั้งดองไว้
งัวคือควาย
ควายก็ช่าง วัวก็ช่าง
อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยได้สูตรใหม่ด้วยเนี่ย
สิอ้วนเลย
อ้วนมันบ่
จ้ะ เพิ่นสิดองใส่กะบังไว้
โอ้
สี่ห้ามื้อกินเที่ยหนึ่ง
บ่บ่บ่มันกินมื้อละเที่ยบ่
บ่ สี่ห้ามื้อเพิ่นก็สิกรอกยามมื้อเช้า
อืมเนี่ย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 ผู้ใดเลี้ยง สูตรควายงามงัวงามเด้อนี่เด้อ เอาสูตรผู้เฒ่าเก่าโบราณนี่เหี่ยวใส่บังไว้
เหี่ยวใส่บังไว้เพิ่นก็กรอก
เหี่ยวใส่บังแล้วให้มันกินเหี่ยวคนเนี่ยบ่มันเหี่ยวงัว
<laughs> เหี่ยวคนนี่
เหี่ยวคนเหี่ยวใส่บังไม้ไผ่บางหยังไว้ ก็ไปกอกมันกิน สองสามมื้อยังกอกเที่ยหนึ่ง กินหญ้านี่ปานยัดเสีย
กินหญ้าดีพอเงินอ้วนพร้อม
เนี่ยเนาะมันอยู่กับ
มันกอกบ่แพ้มันซื่อนี่
ประสบการณ์เนี่ย ฮะ
กอกบ่แพ้มันซื่อ
<coughs> เป็นไหนคือกอกบ่แท้ก่อน
คันแม่นผู้ชายนี่จับกอกมันก็สิกินได้แม่นบ่อันนี้กอกบ่
อืม
บ่ถึงมันนะแรงบ่ถึงมัน
อ๋อพอส้นเด้
โอ๊ยลงมาสิจับจักเที่ย
<laughs> ที่
<laughs> แต่ไหลงัวก็บ่ไปเนอะ
ที่ โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยการเลี้ยง ปศุสัตว์ การเลี้ยงปศุสัตว์เนี่ยต้องมีต้องมีสูตรเด้มันต้องมีสูตรโบราณเด้
สูตรตัว
คนเก่าโบราณเขาเจ้าเลี้ยงมันบ่มียาบ่มีหยังดอก
บ่
บ่มียาฉีดยาหยังวัคซีนวักหยังดอกแต่ก่อนโบราณ
บ่มีบ่ฉีดยาจักเที่ย
นี่เขาเจ้าเอา สิ่งรอบตัวนี่ล่ะ แต่มันป่วยมันไข้เขาเจ้าก็มียานั่นยานี่ยาโบราณ
มันเหี่ยวกอกมันบ่เป็นหยังจักเที่ยเดะ
อื
แต่กี้เนาะ
ม
พ่อแม่เพิ่นเลี้ยงมาก็บ่มีอั่นกอกจักเที่ย
ที่
บ่มีอั่นไข้มีหยังจักเที่ย
อืม
มันก็กอกสี่ห้ามื้อกอกเที่ยหนึ่ง
อืม ขายปลานำ
ขายปลานำ
ขายปลาได้หลายปานใดแต่ละเดือน
โอ้ยบ่พู้นได้มันก็ได้หลายอยู่ <laughs>
<laughs>
ซุมื้อนี้ปลาบ่ค่อยหลายมันได้เที่ยละห้าหกพันหนึ่ง
ที่ เอาพันอันขายแล้ว
สี่มื้อขายห้าพันหกพัน
สี โอ้
สามมื้อสี่มื้อแต่ปลา
เลี้ยงเลี้ยงงัวได้เป็นงานอดิเรก เลี้ยง
คันแม่นอั่น
ซื้อปลาขายปลาคั่วปลาเนี่ยเป็นงานหลักมันบ่
เออ
เอาเอาละปลานั้น เลี้ยงงัว
คันปลาหลายมันก็ได้หลายแหล้วได้ ได้ปลาได้มื้อละร้อยสองร้อยมันก็ได้ เที่ยละสองหมื่นพู้นน่ะ
อืม
อันนี้ปลาบ่ค่อยมี
อืม
เที่ยละยี่สิบสามสิบโล
อืม
เพื่อเพิ่นสิมาเอาก็ได้ร้อยกว่าโล
อืม จนได้ซื้อที่กับเฮียนหมดเลยว่าติ
เป็นที่กับเรือน
เนี่ย
ช่วงนั้นหาปลาคล่องเดะ
เออ
ปลาก็ลูกน้องก็หลาย
อืม
เดี๋ยวนี้มีแต่ลูกน้องมาเบิกก็หนี
เอาเบิกจังไดเบิกบ่มีเป้าหมาย
เอาเบิกว่าสิเอาปลามาให้เราซี้ดอก
อืม
เขาเบิกแล้วเขาก็บ่เอาปลามาเขาก็หนีไปเฮ็ดงานทางใหม่
เออ จังไดคือเป็นจั่งซั้น
ฮอดบ่ได้เงินคืนแหมอาจารย์
เอาคุณแม่เลี้ยงงัว
มันหลาย
ให้มีความสุข นั่งเบิ่งงัวอยู่นี่แหละยามมื้อแลงก็เอาเข้าคอก มันคือบ่จ่อยฮะ
บ่รู้คือกัน
เนี่ยตัวนี้ยังอ้วนท้วนอยู่นี่แดงๆนี่ ขนาดมันแรงขนาดนี้มันยังท้วนอยู่ อย่างงัวก็ซ้อมเบิ่งงัวนี่ติ ซ้อมเบิ่งงัวบ่นซ้อมลูกสาวมันบ่